อัลฮิลาลไม่ทำให้ผิดหวังครับ ก็บอกแล้วว่าชนะ 3 แต้มเพื่อเข้าสู่รอบต่อไปครับ ยินดีกับพี่น้องหน้าช่องด้วย ส่วนตัวที่น่าผิดหวังเมื่อวานครับจูเวนตุสครับต้านความร้อนแรงของแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ไหวก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องในหมู่บ้านด้วยละกัน แต่ทว่าครับชุดโครงการบอลจีนของเราครับมาครบมาเต็มเท่ากับว่าเมื่อวานเนี่ยยังคงมีกำไรติดไม้ติดมือกันไปอีกเช่นเคยครับก็ยินดีกับพี่น้องในบ้านเขียวด้วยละกันครับใครที่สนใจแนวทางที่มีมากกว่าหน้าช่องครับอย่างที่บอกไว้ทุกคลิปทุกช่องทางครับทางเข้าหน้าโปรไฟล์ใต้รูปเลยส่วนแอปแดงแอปฟ้าครับวันนี้เดี๋ยวทิ้งทางเข้าไว้ให้ในใต้คอมเมนต์ก็แล้วกันครับสมาชิกใหม่วันนี้เข้ากลุ่มรับเสื้อกีฬาสโมสรเกรดเพลเยอร์เดี๋ยวจะส่งให้ถึงหน้าบ้านแบบฟรีๆโดยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวครับวันนี้1คู่ที่เราหยิบยกมาฝากกันครับมองกันไปที่ฟุตบอลไอซ์แลนด์พรีเมียร์ครับเป็นการพบกันระหว่าง KA อาคูเรลี่ครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวาลูเล็กยาวิกครับโหก็ต้องบอกว่าทางฝั่งของผู้มาเยือนอย่างวาลูเล็กยาวิกครับผลงานของพวกเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในบ้านหรือนอกบ้านครับเก็บชัยชนะมาได้4เกมติดต่อกันแล้วโดยเฉพาะเกมล่าสุดครับเปิดบ้านถล่ม KR มาได้ที่6-1ครับก็ถือว่าเป็นสกอร์ที่ขาดลอยหลุดลุ่ยครับส่วนทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างKA อาคูเรลี่เองครับผลงานของพวกเขาลุ่มๆดอนๆครับไม่ค่อยสู้ดีนักสักเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นเกมนอกบ้านหรือว่าเป็นเกมเยือนโดยเฉพาะเกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านพ่ายแพ้ให้กับไวกิงเกอร์เล็กยาวิกมาที่0-2แบบน่าเสียดายนะครับแล้วก็วันนี้ทางฝั่งของผู้มาเยือนเนี่ยอย่างวาลูครับฟอร์มการเล่นของพวกเขาดูเสมอต้นเสมอปลายมากกว่าอาจจะเสียเปรียบเรื่องกองเชียร์และแฟนบอลและการเล่นนอกบ้านครับแต่ทว่าวันนี้ครับสื่อต่างประเทศก็ยังคงยกมาให้ทีมเยือนอย่างวาลูเนี่ยได้เปรียบกว่าอยู่ที่ 0.75 ครับไม่ยากสักเท่าไหร่บังคับชนะแค่ตุ่งเดียวเท่านั้นเองวันนี้มาลุ้นแค่เม็ดที่2เม็ดทิ้งห่างครับวันนี้ถ้าจะมองหาผู้ชนะภายใน90นาทีก็ยังคงเลือกเชียร์ไปที่ความร้อนแรงและก็เสมอต้นเสมอปลายของผู้มาเยือนอย่างวาลูเล็กยาวิกครับวันนี้ส่วนแนวทางเพิ่มเติม signature หลักชุดโครงการสวยๆเดี๋ยวจะคัดสรรไว้ให้ในโน้ตกลุ่มอีกเช่นเคยทางเข้าหน้าโปรไฟล์ใต้รูปเลยแอปแดงแอปฟ้าเดี๋ยวทิ้งทางเข้าไว้ให้ในใต้คอมเมนต์ครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันวันนี้ดูบอลให้สนุกเฮงๆรวยๆปังๆทุกท่านสวัสดีครับ